ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Street นะฮะผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็อยากจะมาพูดถึงนะครับน้อง cbr นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ของผมนะฮะก็หลังจากใช้มาเรียกได้ว่าเกือบเกือบสองปีแล้วนะครับว่าตัวรถเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างจริงๆอยากจะบอกว่าไอคลิปข้อดีข้อเสียเนี่ยนะครับหลายๆช่องคงทำไปแล้วแหละแต่แต่ว่าของผมเนี่ยอยากจะมาพูดในเชิงประมาณแบบความรู้สึกที่มีต่อรถคันนี้ว่าเรารู้สึกกับน้องยังไงบ้างก็ข้อมูลรถนะก็คร่าวๆเลยนะครับเป็น cbr หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับหนึ่งสูบเป็นรถแนวสปอร์ตเนี่ยแหละนะครับแต่ถามว่าหน้าตามันดูโฉบเฉี่ยวก็จริงนะแต่มันอาจจะไม่ใช่สปอร์ตจ๋าๆขนาดนั้นนะครับการนั่งการอะไรเนี่ยมันยังมีความแบบว่าไม่ได้เมื่อยมากอะเนาะซึ่งนะครับรถคันนี้ตั้งแต่แรกแล้วผมมองมันมาสักพักหนึ่งแล้วมันเป็นรถที่ตรงโจทย์ของผมมากๆนะครับตอนก่อนจะซื้อเนี่ยเรียกได้ว่าโจทย์ของผมเนี่ยคือผมอยากได้รถที่มันเป็นรถระบบแบบขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับณตอนแรกของผมเนี่ยมีตัวเลือกคือ พี จี วัน Honda ดี เอ ซี เอ็ม ที สิบห้า นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยแหละนะครับแต่ว่าแรกๆแล้วเนี่ยผมมาค่อนข้างจะไปมองตัว Honda ดี เอ ซี ก่อนกับ พี จี วัน ของ Yamaha ทั้งสองคันนั้นอ่ะขับเคลื่อนด้วยโซ่ใช่นะครับแต่ผมมองว่าเฮ้ยถ้าเราจะซื้อทั้งทีเราซื้อทรงที่ชอบไปเลยดีกว่านะครับตอนนั้นนะอยากได้รถสปอร์ตก็ไปเฟ้นหาดูนะว่าเอ้ยรถสปอร์ตคันไหนที่มันพอจะแบบเข้ากับเราได้อะไรประมาณนี้ก็เออ search search ไปนะครับก็ไปเจอ cbr หนึ่งร้อยห้าสิบนี่แหละนะครับก็เป็นรถสปอร์ตที่อ่าถูกใจผมมากๆหน้าตาโฉบเฉี่ยวมากๆผมเนี่ยจริงๆผมชอบ cbr สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ นะครับซึ่งแน่นอนนะฮะเจ้าตัว cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้มันได้ชุดไฟหน้านะครับแล้วก็ชุดไฟท้ายอ่ะแบบเดียวกันเลยนะครับเนี่ยมันเป็นชุดไฟหน้าไฟท้ายอ่ะที่เหมือนกับตัว สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ แต่ว่ามิติรถอาจจะไม่ใช่นะเพราะว่าเคยไปจอดเทียบกันมาแล้วนะครับต้องบอกเลยว่ามิติรถของ cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ยมันจะมีความแปลกๆนิดนึงนะครับคือเวลาที่ดูจากข้างหน้าเว้ยมันจะดูแบบเอ้ยเท่ดีนะดูโฉบเฉี่ยวดีนะครับแต่พอดูจากมุมข้างมันจะรู้สึกเหมือนขาดขาดเกินๆนะครับไอ้ตรงนี้มันจะดูโตไปหมดเลยแต่ข้างหลังจะเป็นรีบๆหน่อยนะครับแต่ก็สำหรับผมแล้วไม่มีปัญหาแล้วทีนี้มันจะมีคู่แข่งเขาคือ อาร์ สิบห้า ถูกไหมแต่ว่า อาร์ สิบห้า เนี่ยบอกเลยว่าราคาจะแพงกว่าแล้วอย่างหนึ่งผมมีความรู้สึกว่าเออผมชอบรูปทรงของ cbr สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลยเลือกตัวนี้มาอันนี้คือโจทย์ที่ผมตั้งไว้แล้วอย่างนึงคือผมอยากได้รถที่มันไม่กินน้ำมันมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะซื้ออีกคันหนึ่งด้วยซ้ำก็คือ เค ที เอ็ม อาร์ ซี สามเก้าศูนย์นะครับที่ช่วงหนึ่งเขาจะเอามาโละตลาดขายเหลือแสนสามอะไรประมาณนี้ซึ่งราคาตารางผ่อนหรืออะไรอ่ะเพิ่มจากคันนี้ไปประมาณ สองถึงสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับตอนแรกผมก็เฮ้ยแม่งน่าสนใจว่ะทำไมเราไม่เอาสามร้อยไปเลยสามร้อยอ่ะหนึ่งคือเครื่องใหญ่กว่าแล้วสองคือค่าบำรุงรักษาอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่า Honda ยังไงก็ได้เปรียบ เค ที เอ็ม นะครับคือรถที่ผมจะซื้อมาใช้เนี่ยผมมองว่าผมอยากให้มันใช้ได้ทุกวันใช้ในชีวิตประจำวันได้ไปซื้อของเซเว่นได้ไปเที่ยวก็ได้อะไรประมาณเนี้ยซึ่ง เค ที เอ็ม อ่ะคือค่าบำรุงรักษาอะไรมันเยอะกว่านะครับกินน้ำมันกว่าแล้วก็อ่าเรียกได้ว่าผมเนี่ยไปดูค่า service อะไรต่างๆมานะครับรถคันนี้ service ทีนึงเนี่ยนะครับรอบเล็กเนี่ยตอนนี้ผมขับมาจะหมื่นโลแล้วนะครับ service รอบเล็กอ่ะคุณเชื่อป่ะเสียเงินอยู่สามร้อยนะครับแค่นี้จบเลยนะครับไม่ได้อะไรวุ่นวายนะแต่ของ เค ที เอ็ม เนี่ยนะครับเสียเงินเกือบพันบาทแม้ว่าเราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจากข้างนอกหรืออะไรอ่ะก็เสียเงินแบบหกร้อย เจ็ดร้อยบาทอยู่ดีนะครับศูนย์นี่เกือบพันเลยนะฮะแต่ตอนนั้นศูนย์เขาเหมือนจะเริ่มปิดๆไปแล้วนะครับก็เลยเออสุดท้ายแล้วเรามา Honda ดีกว่านะครับถึงเราจะจ่ายเงินให้คันนั้นไหวแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่า Honda เนี่ยนะครับมันอะไรมันก็ราคาถูกนะครับถ้าเกิดเราจะต้องเปลี่ยนอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ต้องรอนานสิ่งที่รถ cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมปีนี้นะครับแพงก็คือไฟหน้า ไอโคมไฟหน้าเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับเนี่ยแต่แค่ว่ามันมี fairing มาบังเฉยแต่จริงๆมันคือชิ้นเดียวกันแล้วก็ตัวไฟท้ายไฟท้ายคือชุดนี้อ่าต้องบอกว่าเขายกมาจากรุ่นพี่ cbr สองร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ นะครับมันเลยอ่ามีราคาที่แพงแล้วอย่างหนึ่งคือที่ผมเลือกรุ่นนี้มาเพราะว่าตอนผมได้ลองไปนั่งคร่อมแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันกระชับดีอ่ะมันแบบเวลาเอามือมาจับแฮนด์แล้วเอาขาหนีบถังอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะทะมัดทะแมงดีมันอาจจะมีเหตุผลหนึ่งที่ฟังดูแปลกๆแต่ว่าผมอ่ะดันชอบไอ้ไอ้ตัวกระจกแบบเนี้ยคือถ้าเป็น cbr ห้าร้อย หรือ cbr หกห้าศูนย์ รุ่น F เนี่ยนะครับตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบก้านกลมๆอ่ะขึ้นมาถ้าเป็น cbr ห้าร้อย ตัวเก่าๆเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นข้อพับแบบเนี้ยนะครับมันจะเป็นแบบเหมือนหมุนได้รอบอ่ะคืออันนี้มันก็หมุนได้รอบเนี่ยนะครับแต่ว่าอันนั้นอ่ะมันจะไม่มีจุดล็อกอันนี้มันจะมีจุดล็อกเห็นไหมเนี่ยเนี่ยก็ขยับไม่ได้แล้วมาอยู่ตรงนี้ก็ขยับไม่ได้แต่บางรุ่นเนี่ยมันจะหมุนแบบหมุนฟรีสไตล์เลยแล้วก็รถคันนี้อยู่กับผมมาเกือบจะสองปีความประทับใจของมันเนี่ยคือเรื่องอัตราการกินน้ำมันเนี่ยมันค่อนข้างจะ work เลยทีเดียวนะครับผมเคยพูดไปว่ารถคันนี้เติมน้ำมันหนึ่งร้อยบาทอะเชื่อไหมว่าขับได้หนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะครับคือบางคนอาจจะฟังดูแล้วมันอาจจะไม่ดูไม่จริงนะแต่ว่าผมเคยทำได้จริงๆผมเติมน้ำมันไปหนึ่งร้อยบาททีนี้ถามว่าเฮ้ยแล้วเติมหนึ่งร้อยบาทอะมันอาจจะเหลืออยู่ในถังหรือเปล่าจริงๆอยากจะบอกว่าตอนก่อนจะเติมอะผมเขย่าถังแล้วเปิดฝาเนี่ยเปิดฝาตรงนี้แล้วผมก็เขย่ารถอะถามว่ามีเสียงน้ำมันไหมมีแต่น้อยมากแบบน้อยแบบคือเอางี้ดีกว่าได้ยินแบบเบามากๆอะแล้วก็เลยลองเอาโทรศัพท์ส่องแฟลชเข้าไปดูนะครับน้ำมันแทบจะเกลี้ยงถังแล้วนะผมก็ไปเติมร้อยหนึ่งนะแล้วผมก็ลองขับไปนะครับประมาณสัปดาห์กว่าๆก็มาดูที่หน้าไมล์รถอะจำได้เลยว่าหน้าไมล์รถอะมันขึ้นประมาณตอนนั้นอะมันขึ้นแค่ร้อยยี่สิบเก้าก่อนนะครับผมก็เฮ้ยเดี๋ยวไปเติมน้ำมันแล้วเพราะน้ำมันมันเริ่มจะเริ่มจะหมดแล้วนะครับเพราะว่าในถังอะมันไม่ค่อยมีเสียงน้ำมันแล้วระหว่างที่ขับจาก ที่ทำงานเนี่ยจะไปเติมน้ำมันนะครับระยะทางอ่ะมันกลายว่าไอ้เลขไมล์อ่ะขึ้นมาหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกิโลแล้วนะครับแล้วก็ไปเติมเพราะฉะนั้นเติมร้อยหนึ่งอ่ะมันสามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลจริงๆนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าช่วงนั้นอ่ะผมยังไม่คุ้นกับรถเนาะได้รถมาใหม่ๆเลยนะครับช่วงที่ทำคลิปแรกๆอ่ะนะฮะแล้วก็คือเหมือนกับเราก็ขับอยู่ความเร็วห้าสิบ หกสิบแล้วก็ไม่ได้กระแทกคันเร่งไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่อ่ะนะครับมันก็เลยอาอาจจะยังไม่กินน้ำมันนะในณช่วงนั้นนะครับแต่ถามว่าตอนนี้ก็ยังก็ยังถือว่าเติมร้อยหนึ่งอ่ะยังขับได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบกว่ากิโลถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลอยู่นะครับก็ถือว่าทำอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันได้ดีใครที่กำลังเล็งรถรุ่นนี้อยู่นะฮะก็เอาไปคิดได้นะแต่ส่วนมากที่สนใจก็มักจะเป็นน้องๆหนูๆพวกนักเรียนนักศึกษาอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะครับก็ถือว่าเหมาะไหมเหมาะกับการเป็นบิ๊กไบค์คันแรกเพราะว่ามิติตัวรถอะไรมันก็ไม่ได้เล็กอะนะครับต้องเรียกได้ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมีความใหญ่อยู่คือเอาเป็นว่าเอาไว้ใช้แบบเป็นการตัดสินใจเพื่อที่จะอนาคตว่าฉันจะไป ซี ซี สูงดีไหมฉันจะไปรถสปอร์ตไปตัวพันไปหกห้าศูนย์ดีไหมเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบคุณก็ใช้ไปสามปีสี่ปีพอถึงช่วงเปลี่ยนก็เอาคันนี้ไปขายแล้วก็ไปเป็นเงินดาวก็ว่ากันไปนะครับก็คืออ่ามันสามารถมอบประสบการณ์ที่ดีให้คุณได้นะครับอาจจะไม่แรงนะเคยผมเคยหวดกับอ่าตัว อาร์ สิบห้า แล้วเป็นตัวโฉมเก่าด้วยนะแล้วก็ไปหวดกับเวฟมาแล้วแต่เวฟเนี่ยดูยังไงก็ทำเครื่องนะเพราะว่าตอนติดไฟแดงด้วยกันเนี่ยเสียงมันแบบมันเดินมันเดินหอบมากอ่ะเออความเร็วผมจะไปตันอยู่ที่ประมาณสักร้อยสามสิบเอ็ดอ่ะไม่เกินไม่เกินร้อยสามสิบเอ็ดเลยร้อยสามสิบเอ็ดนี่คือหมอบเลยนะ อาร์ สิบห้า เนี่ยเขาแซงผมไปได้ประมาณสักสองคันรถอ่ะแต่เขาก็หนีผมไม่ออกนะครับส่วนไอ้เวฟที่ผมเจอเนี่ยก็คือห่างกันอยู่ประมาณห้าคันรถเลยถ้าคุณจะมาถามหาความแรงกับรถรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันน่าจะไม่มีให้นะถึงหน้าตามันจะดูแบบเนี่ยโคตรซิ่งเลยนะหน้าตามันดูแบบโคตรโฉบเฉี่ยวอ่ะเนี่ยโคตรสปอร์ตเลยนะครับแต่เรื่องความแรงอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะแพ้คู่แข่ง นะครับผมความแรงเนี่ยคุณไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะแล้วก็อ่าเรียกได้ว่ารถคันนี้นะครับถ้าเกิด พูดถึงสิ่งที่ไม่ประทับใจนะครับก็มีเยอะเหมือนกันนะฮะอย่างแรกเลยคือสิ่งที่ไม่ประทับใจเลยคือไอ้ตัวรถคันเนี่ยนะครับโซ่มันค่อนข้างจะมีปัญหาคือคือมันหย่อนไวมากมันมันแบบมันสึกหรอไวมากอะขนาดผมใช้น้ำยาไอ้ในการขัดถูโซ่อะไรนะโซ่ก็หย่อนนะฮะมันมันหย่อนไวอ่ะก็คือลองไปถามคนในกลุ่มแล้วก็บอกว่าเออยังไงโซ่เดิมอ่ะก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าโซ่เดิมไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ผมมีแผนจะเปลี่ยนอยู่เปลี่ยนทั้งโซ่ทั้งทั้งสเตอร์เลยนะครับให้มันควบคู่กันไปนะฮะมันจะได้แบบขี่ได้รู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยางนะฮะยางเดิมตอนนี้ติดรถเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าประทับใจนะแต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าช่วงนี้เริ่มจะแย่แล้วเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลื่นมันค่อนข้างที่จะอ่าไม่เสถียรนะครับตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นเพราะเราอ่ะไม่ได้เติมลมยางหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมันเป็นเพราะยางเดิมติดรถเนี่ยมันเริ่มจะเสื่อมแล้วความลื่นความอะไรเนี่ยมันรู้สึกได้จริงๆเพราะว่าผมเนี่ยขี่อ่ะอันนี้มันคือพื้นคอนกรีตถูกไหมเนี่ยพื้นแบบนี้มันเป็นพื้นคอนกรีตนะครับเมื่อไหร่ที่เลี้ยวเข้าปั๊มอ่ะที่มันเป็นพื้นขัดอ่ะโอ้โหอันนี้จะรู้สึกได้เลยว่ารถมันจะแบบไม่เสถียรเลยนะครับมันจะแบบมีความเหวอเหวอมีความแบบเหมือนเราจะเข้าโค้งเยอะๆไม่ได้อ่ะคุณใช้ไปก่อนสักสองปีแล้วคุณค่อยไปเปลี่ยนก็ยังถือว่าโอเคนะครับแต่โซ่เนี่ยผมมองว่าใช้สักปีหนึ่งควรไปเปลี่ยนได้แล้วนะเพราะว่ามัน ดังมันเสื่อมไวมันยานไวมากนะครับคือมันยานไวยังไงเอางี้ดีกว่าก็คือ คนที่ผมรู้จักเนี่ยคือเขาก็ขับ M slash อยู่อะแล้วคือเขาก็ไปเปลี่ยนโซ่มาใช่ไหมเป็นโซ่แต่งเลยจำได้เลยมันมันไปซื้อมาแบบรถมันเป็นสีดำแล้วแม่งใส่โซ่สีทองฮะโคตรเท่เลยโซ่มันอะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีเลยนะก็ไม่ค่อยหย่อนแต่อย่างว่าแหละมันเป็นโซ่แบบพวก O-ring X-ring อะไรพวกนั้นอะนะแต่ไอโซ่อันนี้มันเป็นโซ่ธรรมดาไม่ใช่ O-ring หรือ X-ring อะไรทั้งนั้นใครที่ในนั้นก็จะแต่งรถอยู่แล้วก็ไปเปลี่ยนโซ่ซะแล้วก็ ช่วงนี้รู้สึกว่าอ่าคลัตช์เนี่ยเริ่มจะ มีปัญหานะครับไม่รู้มีปัญหาหรือว่าเพราะผมใช้นานนะครับมันจะมีจังหวะที่ผมเนี่ยอ่ะคือเราเวลาที่เรากำคลัตช์ใช่ไหมแล้วเราจะเตะเกียร์นะครับคือเราก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ศูนย์แล้วแหละนะครับแล้วผมปล่อยมือเงี้ยปุ๊บรถกระตุกเฉยเลยกระตุกดับอ่ะเออทั้งที่เกียร์มันขึ้นเป็นเกียร์ศูนย์นะครับคือเกียร์เนี่ยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมวันนั้นอ่ะขึ้นเป็นเกียร์ศูนย์แล้วแต่ผมก็ปล่อยค่อยๆปล่อยคลัตช์ปุ๊บเอา ดับเฉยนะครับไอเราก็นึกว่ารถมันแบบเข้าที่เกียร์ศูนย์แล้วนะครับดีนะว่ามันไม่ได้ล้มไม่ได้อะไรนะครับเป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณถ้านับได้เนี่ยเป็นประมาณ สองสาม ครั้งละเออนะที่เป็นที่เป็นอาการแบบนี้แล้วก็ไอ้รถรุ่นนี้นะครับหาเกียร์หาเกียร์ว่างยากมากเลยคือบางทีอ่ะงัดแล้วงัดอีกนะครับก็ไม่ขึ้นอ่ะเออส่วนในเรื่องอื่นเหรอก็ไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกแย่หรืออะไรนะก็คือจริงๆมันเป็นรถที่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณจะซื้อมาใช้งานจริงเนี่ยมันเป็นรถที่ใช้งานจริงได้นะครับมันไม่มีปัญหาไม่ไม่จุกจิกไม่อะไรเลยนะครับหม้อนงหม้อน้ำไม่ได้ทำงานผิดปกติก็จะมีแค่เรื่องที่ผมบอกคือเรื่องโซ่เรื่องอะไรพวกนี้นะครับที่รู้สึกว่าเออมันมันค่อนข้างจะใช้ยากนะครับโช้คเนี่ยเป็นโช้คแบบหัวกลับซึ่งเป็นของแบรนด์โชว่าทำมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับตอนแรกผมไม่รู้สึกหรอกเว้ย ผมขี่รถคันนี้จนชิน ก็เออรู้สึกว่าก็ปกติอ่ะก็โช้คมันก็ประมาณเนี้ยการเลี้ยวโค้งการการขึ้นเนินการอะไรมันก็ประมาณเนี้ยทีนี้ได้ยืมรถคนที่รู้จักเนี่ยไปซื้อของเวลาขับเวลาเข้าโค้งเว้ยผมรู้สึกเลยว่ารถแม่งเหวอจัดเออในขณะที่รถเราอ่ะไม่ค่อยเหวอแสดงว่าเออโช้คมันก็ทำมาดีในระดับหนึ่งเลยนะถ้าเทียบกับคลาสเดียวกันเพราะว่าตัว เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์อ่ะเขาก็ราคารถประมาณเนี้ยนะครับคือแตะแสนอ่ะบางร้านก็ขายแสนหนึ่งนะครับเออเป็นโช้คที่ทำมาได้ดีโช้คหลังนี่ก็ค่อนข้างจะก็ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะเอออย่างที่บอกไปอ่ะพอผมไปขับรถคันอื่นแล้วผมรู้สึกแบบเฮ้ยรถแม่งเหวอเหวอว่ะรถมันแบบรู้สึกได้ว่ามันมันไม่ค่อยจะเสถียรสักเท่าไหร่อ่ะเออก็เลยทำให้รู้สึกดีกับรถคันนี้มากเลยเออมีอย่างหนึ่งที่จะพูดอ่ารถ ตัว cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ยนะครับมันจะมีสองโฉม อ่าไม่ใช่สองโฉมนี่มันจะมีสอง สอง สองเกรดอ่ะเกรดแรกคือราคาไม่ถึงแสนจะเป็นรุ่นที่ไม่มีระบบ slipper clutch นะฮะแล้วก็จะไม่ใช่สี tricolor แบบนี้ส่วนตัวนี้มันเป็นตัวสี tricolor นะครับซึ่งมันจะมีระบบ slipper clutch เว้ยมันมีครั้งหนึ่งที่ผมเคยใช้ slipper clutch แบบเหยียบจากสี่ลงมาสามลงมาสองแบบกระทันหันน่ะคือเขาบอก slipper clutch มันจะช่วยให้รถอ่ะมันไม่ล้อล็อกล้อล็อกไหมก็ต้องตอบว่าไม่ล็อกแต่มันเหวอมากมันเอียดแบบเอียดดังมากเหมือนแบบล้อมันล็อกไปจังหวะหนึ่งอะไรประมาณนั้นผมก็งงว่าเฮ้ย แล้วสรุป slipper clutch มันทำงานยังไงกันแน่วะคือมันทำให้ล้อล้อหลังไม่ล็อกตอน change เกียร์หรือเปล่าแต่ว่าไอ้จังหวะนั้นอ่ะที่ผม change เกียร์ลงแบบเร็วๆอ่ะผมมีความรู้สึกว่าล้อหลังมันปันปัดมันเหวอเออเหมือนเหมือนล้อมันล็อกอ่ะนะฮะก็เลยแบบไม่รู้ว่าเอ้ยมันยังไงนะครับแต่หลังจากนั้นนะผมก็มีสติในการขับมากขึ้นเนาะก็คือเราต้องกะระยะล่วงหน้าให้ดีว่ารถคันหน้าเขาจะทำยังไงเราจะได้รู้ว่าควรจะรีบเบรกรีบ engine brake ไหมรีบใช้ change เกียร์ลงไหมอะไรประมาณนี้นะครับคือใช้ทักษะในการช่วยในการขับรถเอามีประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่ตัดสินใจอยากจะซื้อรุ่นนี้นะครับก็เอาไปเป็นข้อมูลตัดสินใจได้นะครับส่วนช่อง Auto Street ก็เดี๋ยวจะพยายามทำคอนเทนต์ให้มันหลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับแล้วก็ลาไปก่อนกับเจ้า cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ